สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอฝากถึงแซนหน่อยนะครับ ว่าเรายินดีรับคำท้าของแซน แล้วเรายินดีวางเงินรางวัลนะครับ ไม่ใช่เงินพนันนะครับ เราจะไม่พนันกัน เราจะแค่ตั้งเงินรางวัล อยู่ที่ว่าแซนจะเอาเท่าไหร่ครับ เรายินดี เอา1 ล้าน เอา100,000เอา2 ล้าน เอา3 ล้านแล้วแต่ แล้วเราจะเอาเงินรางวัลวางให้กับคนกลาง ไม่ใช่วางให้กับทนายตุ๋ยหรือพี่หนุ่มกรรชัยไม่เอาครับ แซนอย่าเอาคนที่สนิทกับแซนนะครับ เราต้องเอาคนกลางที่เราไว้ใจและสบายใจนะครับ อันที่สองก็คือแซนต้องเขียนสัญญาฉบับโดยชัดเจน แล้วสัญญาฉบับนั้นก็จะมีทุกข้อแม้โดยชัดเจน ว่าผู้ชนะมีสิทธิ์เต็มที่จะเอาเงินรางวัลไปทำอะไร ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ชนะ อย่างสมมติเราชนะเราก็จะเอาเงินรางวัลไปบริจาค แต่ถ้าแซนชนะ แซนก็เอาเงินรางวัลเนี่ยไปล้างหนี้พนันตัวเองก็ไม่ว่ากันนะครับ เป็นสิทธิ์ของแซน แต่แซนต้องทำสัญญาโดยชัดเจน หลังจากนั้นฝ่ายเรากับฝ่ายแซนเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะวางเงิน พอวางเงินเสร็จแล้วแซนต้องเอารูปต้นฉบับที่แซนบอกว่าแซนเป็นคนถ่ายรูปนั้นด้วยมือตัวเองจากเครื่องกระติก รูปนั้นแซนต้องเอาเครื่องกระติกไปมอบให้กับ DSI จะได้ DSI เขาดูดรูปนั้นออกมา แล้วเอาไปพิสูจน์ว่าเป็นรูปตัดต่อหรือไม่ใช่ หลังจากนั้น DSI พิสูจน์ออกมาแล้ว ผลเป็นยังไงเราก็ยินดีรับได้ครับ แต่แซนต้องทำตามกติกานะครับ ถึงเราจะหาว่ามันเป็นคำท้าและการวางเงินรางวัลโดยถูกต้อง เราจะไม่พนันนะครับ เราจะไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย และผมก็ให้เวลาแซนถึงวันจันทร์นี้นะครับ ขอให้ภายในวันจันทร์นี้ แซนต้องอัดวิดีโอแล้วตอบกลับมาว่ารับหรือไม่รับ อยู่ที่แซนนะครับ ผมฝากแค่นี้นะครับ แต่ย้ำอีกรอบหนึ่งเป็นเงินรางวัลไม่ใช่เงินพนันครับ เราไม่พนัน ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ